โทษทีนะที่ให้รอนาน พอดีว่ามัวแต่เลือกเครื่องเพชรอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าจะใส่อันไหนดีเพราะว่าที่บ้านมีเครื่องประดับเยอะ ก็เลยหยิบหยิบใส่มาก่อนอ่ะ แกช่วยดูให้ฉันหน่อยสิว่าเข้ากับชุดฉันไหม
จ้า สวยจ้ะ สวยไปหมด
เออ แล้วนี่ไอ้หลงยังไม่มาอีกเหรอ
โอ้ นั่นน่ะสิ นี่ก็เลยเวลาแล้วด้วย อ่ะ นั่นไง มาละ
สวัสดีจ้าทุกคน เออ แล้วนุ้ยยังไม่มาอีกเหรอ
ไอ้หลง นี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย นี่มันร้านอาหารหรูนะยะ ดูแกแต่งตัวสิ มันนอกมาก
นั่นสิหลง นี่ แกออกมากินข้าวข้างนอกเนี่ย แกน่าจะแต่งตัวให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนะ
เออ คือว่าฉันแต่งตัวแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แล้วอีกอย่างฉันใส่แบบนี้มันก็สบายด้วย เออ นี่ว่าแต่แกสวยขึ้นนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วยะ ใครเขาจะดักดานไม่รู้จักพัฒนาตัวเองแกเลยยะ
นั่นน่ะสิ ไม่เจอหลงตั้งหลายปี ก็ยังเหมือนเดิม
นี่ยายไม้แกก็เหมือนกันนะ ยังเหมือนเดิม ชุดก็ชุดเดิมของงานเลี้ยงรุ่นรอบที่แล้วอ่ะ หลง นั่งก่อนสิ
อืม โอ๊ย โอ๊ย
อุ๊ย
เชอรี่ นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
โอ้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  ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ
นี่หลงแกเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ
อาหารมาแล้วครับ
สวัสดีจ้าทุกคน มากันครบเลยนะ มานานหรือยังอะ
พวกเรามาตั้งนานละมีแต่แกคนเดียวเนี่ยแหละที่มาช้า
ขอโทษนะที่มาช้า งั้นเอาอย่างนี้ มื้อเนี้ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ใครอยากกินอะไรเนี่ยสั่งให้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
แหมนุ้ย แกเป็นเจ้าภาพตัดหน้าพวกเราแบบเนี้ยพวกเราก็เกรงใจแย่นะสิ <laughs> นี่ไอ้หลง วันเนี้ยแกมีบุญมากเลยนะที่นุ้ยเขาเป็นเจ้าภาพอ่ะ
แหมเชอรี่แกดูมันสิ ลำพังจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันยังไม่มีปัญญาเลย ได้มากินอาหารหรูๆแบบนี้ก็คงลาภปากสินะ
ไม่ต้องเลี้ยงฉันก็ได้เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
แกเก็บเงินไว้เป็นค่ารถดีกว่าไหมจ๊ะ ที่เนี้ยมันในเมืองนะไม่ใช่บ้านนอก
มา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  กินข้าวกันดีกว่า
หลงแกกินเยอะๆนะ อยู่บ้านนอกเนี่ยแกคงไม่มีปัญญาได้กินอาหารดีๆแบบนี้ ยังไงเนี่ยมื้อเนี่ยฉันก็เลี้ยงอยู่แล้ว หรือถ้าแกไม่อิ่มเนี่ย จะห่อกลับก็ได้นะ
มันไม่ขนาดนั้นหรอกนุ้ย สมัยเนี้ยความเจริญมันเข้าถึงต่างจังหวัดแล้วนะ
อ่ะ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 
มา
อุ๊ย ขอโทษนะ หลงแกคงไม่ถือสาหรอกเนาะ เพราะว่าบ้านนอกที่แกอยู่เนี่ยแกก็ใช้มือทำไร่ทำนา ใช้มือสกปรกสกปรกของแกเนี่ย หยิบกินจกกินแบบนี้อยู่แล้วอะเนาะ
เชอรี่แกก็พูดเกินไป
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าพวกแกจะลืมกำพืชตัวเอง
กิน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  กินเถอะ
อะไร เห็นควาย ร้านเนี้ยบรรยากาศดีเนาะเออ
พวกแก อิ่มกันหรือยังหรือว่ามีใครจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม
อิ่มแล้ว แล้วหลงล่ะจะสั่งอะไรเพิ่มไหม หรือว่าจะห่อเศษอาหารเนี่ยกลับไปกินที่บ้านก็ได้นะ
อืมนุ้ย แกก็พูดเกินไปนะ เศษอาหารอ่ะเขาเอาไว้ให้หมาข้างทางกิน นี่ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ ว่าหมาที่บ้านฉันอ่ะ ยังไม่กินเศษอาหารเลย แล้วหลงอ่ะ จะกินได้ไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะพอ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  งั้นเดี๋ยวให้พนักงานเนี่ยมาห่อให้ละกันเนาะ <laughs> ลุงคะ เช็คบิลหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวห่อเศษอาหารนี้ให้ด้วยนะคะ พอดีว่าเพื่อนเนี่ยจะเอากลับไปกินที่บ้าน
เอ่อ นุ้ยเชอรี่ ที่ฉันนัดพวกแกมากินข้าววันนี้ คือ ธุรกิจของฉันกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน ฉันก็เลยอยากจะยืมเงินพวกแกมาหมุนก่อน สักคนละสองแสน พวกแกพอจะมีเงินให้ฉันยืมอยู่ใช่ไหม
นี่ ยายไม้ นี่แกตกอับขนาดนี้เลยเหรอ แกแค่เงินสี่แสนบาท แกยังไม่มีปัญญาหาเลย นี่ ฉันว่าแกเลิกทำธุรกิจเถอะนะ แล้วก็กลับไปทำไร่ทำนากับไอ้หลงนอน
โอ๊ยเชอรี่ เงินแค่สี่แสนเนี่ยยายไม้มันยังหาไม่ได้เลย แล้วถ้ายายไม้กลับไปทำไร่ทำนาเนี่ย มันจะทำได้หรอ
ฉันซีเรียสนะพวกแก ถ้าฉันไม่มีเงินก้อนเนี้ยธุรกิจของฉันต้องเจ๊งแน่ๆเลยอะ ฉันขอยืมหน่อยนะเงินแค่เนี้ยขนหน้าแข้งของพวกแกคงไม่ร่วงหรอก
ขอโทษครับ ทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทครับ
อ่ะ ทุกคน พอดีว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่รถอะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเอาก่อนนะ
อ้าวนุ้ย นุ้ย ไหนบอกว่าจะเลี้ยงไง ทำเป็นหน้าใหญ่ใจโต ขี้โม้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
นี่ยายไม้ หนุ่ยมันก็เป็นแบบนี้ประจำแหละแกยังไม่ชินอีกเหรอ
รวยแต่เปลือก
เออ <coughs> ยายไม้ เรื่องที่แกบอกว่าจะยืมเงินฉันอะ ฉันให้แกยืมไม่ได้หรอกนะ เออ <laughs> ฉันกะว่าจะเก็บเงินไว้ซื้อเครื่องประดับสวยๆ เก๋ๆใส่สักชุดสองชุดดีกว่า <laughs> อ่ะ และหลังจากเนี้ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม <laughs> แกไม่ต้องติดต่อฉันมานะ
ชาลี่ชาลี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชาลี่ เฮ้ย เฮ้ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะกู
นี่ยายนุ้ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะแต่งตัวดูดีทำตัวรวย ที่แท้กระเป๋ากอบแห้งแบบนี้ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ
แกก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่บอกว่าจะไปซื้อเครื่องเพชรสักชุดสองชุดเนี่ยฉันว่าแกจะเอาไปขายมากกว่า ฉันน่ะรู้ทันแกนะ แกก็มีแต่เปลือกเหมือนกันนั่นแหละ
โอ๊ย แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน ถอย
นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณครับ
ไมค์ ไปเถอะ เรากลับบ้านกัน
เออหลง เรื่องวันนี้ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกแก
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะ
อืม เออ ไมค์ แกเอาเงินฉันไปใช้ก่อนได้นะ
เออ แกทำไร่ทำนา มีเงินมากมายให้ฉันยืมเลยเหรอ
ไมค์ ถึงฉันจะไม่โอ้อวด แต่ฉันก็ช่วยแกได้นะ ฉันเห็นว่าแกลำบาก อ่ะ แกเอาเงินของฉันไปหมุนก่อนได้นะ
เออ มันจะดีเหรอหลง
แกรับไว้เถอะนะ
เออหลง แกไปเอาเงินมากมายนี่มาจากไหนอะ
ก็จากการทำไร่ทำสวนของฉันไง ไม่ ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ คนเราไม่จำเป็นต้องหน้าใหญ่ใจโตหรือคุยโม้ให้คนอื่นเขาฟังหรอกนะ ไม่ คนที่เขารวยจริงๆเนี่ย เขาไม่มาอวดหรอก
ฉันขอบใจแกมากเลยนะ ถ้าฉันไม่ได้เงินก้อนเนี้ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ เออ ฉันขอโทษด้วยนะที่เข้าใจแกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม้ ฉันขอแค่ ขอให้แกเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติ ไม่ดูถูกเพื่อน แล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน อย่าหลงไปกับสังคมจอมปลอมที่มองคนแค่ภายนอก เออถ้างั้นเนี่ยฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่
ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ จ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะ
จ่ายเป็นเงินสดครับ ออน ไม่เจอกันตั้งนาน ออนสบายดีไหม
ออนสบายดี ไม่เจอกันนานเลยเนาะ พี่หลงเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เออ แล้วนี่
สบายดีสิ สบายดีกว่า ตอนที่คบกับเธอเยอะเลย ตอนนั้น ผมจนมาก ส่วนคุณ ก็ทำงานที่ออฟฟิศ สวย ดูดี มีผู้ชายรุมล้อมมากมาย แต่คุณก็เลือกผม ผมเคยคิดไปเองด้วยนะ ว่า คุณคือคนนั้นที่จะอยู่กับผมตลอดไป
เออคุณออนครับ บ้านคุณออนอยู่แถวไหนครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ แฟนฉันมารับแล้ว
คุณออนครับ อย่าหาว่าผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ คุณคิดยังไงครับ ถึงคบกับผู้ชายแบบนี้ มีแค่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคุณออนครับ คุณทั้งสวย ทั้งน่ารัก แถมยังทำงานเก่งอีก คุณจะหาแฟนรวยๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ
คุณเดียคะ ความรักมันไม่ใช่สินค้านะคะ ที่จะเอามาเปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่า ตอนนี้ฉันคบกับเขา ฉันก็มีความสุขดีค่ะ
ครับ งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ออนอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้กินนะ
พี่หลง พี่คิดว่าเมื่อไหร่ พี่ถึงจะมีรถ มีบ้านหลังใหญ่ๆ เหมือนกับเขาบ้างล่ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ เราอยู่กันแบบนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ
มีสิออน มีรถ มีบ้าน ให้ออนมีชีวิตที่ดีขึ้น มันเป็นความฝันของพี่เลยนะ พี่สัญญา ว่าพี่จะทำให้ได้
ป่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ไปขึ้นเลยมาเดี๋ยวพี่ถือให้ ก่อนดีๆนะ อืม
ฉันชื่ออัน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเป็น
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณเลิกกับผมไป แล้วคุณจะตกอับได้ถึงขนาดนี้ เวรกรรมมันตามทันได้ไวจริงๆเลยนะ ตอนนั้นผมจน คุณเลยทิ้งผมไป ตอนเนี้ย ผมได้ดีแล้ว ดูสภาพคุณตอนนี้สิ ออน รอนานไหม เออพี่ขอโทษทีนะพอดีว่า รถพี่มันเสียกลางทางน่ะ
พี่หลง เราเลิกกันเถอะ
ออน ออนพูดเล่นใช่ไหม มันไม่ตลกเลยนะ
ออนไม่ได้พูดเล่น ออนพูดจริง
เพราะอะไรอะออน พี่ทำผิดอะไรหรือเปล่าออนบอกพี่สิ พี่จะไม่ทำอีกแน่นอน
มันไม่ได้เป็นเพราะอะไรทั้งนั้นแหละ พี่ดูสภาพพี่ตอนนี้สิ บ้านก็ไม่มี รถก็มีแค่มอไซค์ แบบเนี้ย พี่ยังจะถามอีกเหรอ ว่าเลิกกับพี่เพราะอะไร อีกอย่างตอนนี้ ออนก็กำลังจะแต่งงาน เขาเป็นเศรษฐี ที่เพื่อนแม่แนะนำมาให้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูแลออนได้ไม่ดีเท่าพี่ แต่ออนคิดว่าอนาคตของออนต้องดีกว่านี้แน่นอน
ออนคิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันคิดดีแล้ว
ถ้าออนคิดดีแล้ว พี่ก็ขอให้ออนมีความสุขมากๆนะ
ในมันทรมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจเป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้มาทิ้ง
เดี๋ยวก่อน เอาเงินไปด้วยไม่ต้องทอนนะ
พี่ นี่สามีฉันเอง นี่ เดินออกมาก็ระวังระวังหน่อยสิ เดี๋ยวก็ล้มหรอก
อันเราไปกันเถอะ
ออน พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ออนต้องมาลำบากกับพี่แบบนี้
มัน ไม่จริงใช่ไหมคะคุณหมอ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทางโรงพยาบาลได้ทำสุดความสามารถแล้ว ตอนนี้ช่วยได้แค่พี่ชายของคุณ แต่เขาคงต้องสูญเสียการมองเห็นไปตลอดชีวิตนะคะ
พี่หลง ออนขอโทษที่ออนโกหกพี่ ออนไม่อยากให้พี่ต้องมาลำบากกับออนอีกแล้วจริงๆ
ออน ออนจะปิดบังพี่อีกนานไหม ทำไมออนต้องโกหกพี่ด้วย ออนให้พี่ช่วยเถอะนะ
มันสายไปแล้วพี่ ตอนนี้ พี่ก็มีภรรยาของพี่อยู่แล้ว เรากลับไปไม่ได้แล้ว
พี่ชายของฉัน ยังไม่เคยแต่งงานเลยนะคะ
พี่